แนวข้อสอบเภสัชกรรมไทย ก็อาจารย์ก็พยายามสรุปแล้วก็ชี้ประเด็นในส่วนที่เป็นน่าสนใจนะครับ ยาสามัญประจำบ้านนะ ยาหอมเทพพิจิตรนะ ยาหอมแล้วก็จะมีอยู่สามตัว
หน้าเลยอะ
นะกลุ่มยาหอม
ไม่
หืม
ไม่เห็นหน้าใคร
อ่าอ่าฟังฟังต่อครับ ยาสามัญยาหอมเนี่ยมีอยู่มายาหอมเทพพิจิตรยาหอมทิพโอสถ ยาหอมนวโกฏ
ครับ
นะฮะยาหอมกลุ่มนี้ยาหอมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นรสอะไรครับรสประธานรสอะไร
รถสุขุมครับผม
อ่าอ่าถูกต้อง ทีนี้ในยาหอมเทพพิจิตรตัวยาเด่นนะฮะก็คือเวลาเราท่องเราคงไม่ต้องท่องทั้งหมดนะ อย่างยาหอมเนี่ยตั้งห้าหกสิบตัวเนี่ยคุณจะจำได้เหรอ
ได้
ไม่ได้นะครับเขาจะออกประเด็นหลักๆ เช่นตัวไหนที่มันมากที่สุด นะผมฝากว่าอย่างดอกมะลิเนี่ยร้อยแปดสิบสี่ส่วนเนี่ยต้องจำเลย นะครับเป็นประเด็นที่มากที่สุดส่วนเทียนก็อย่างละสี่ส่วน แล้วก็ตัวยาที่แปลกอีกตัวหนึ่งคือผิวส้มซ่ามันจะมีผิวส้มแปดประการถูกไหม
ครับ
อ่าผิวส้มซ่าจะน้ำหนักมากที่สุดก็คือยี่สิบแปดส่วน นะแต่ส้มตัวอื่นก็อย่างละหนึ่งส่วน นะครับอันนี้ก็ฝาก ฝากไว้ด้วยก็ก็ดูประเด็นนี้เท่านั้นแล้วก็ดูสรรพคุณรสของสรรพคุณของเขาว่ากินเท่าไหร่ นะฮะไม่ต้องไปจำหมดนะอย่าไปท่องหมดนะนะพี่วันชัยเนาะ
ครับผม
<laughs> เอาประเด็นหลักๆนะเขาคงไม่ออกลึกขนาดนั้น อ่าข้อที่สองขนาดเม็ดของยาหอมเทพจิตรหนักเท่าไหร่
ยาหอมเทพพิจิตร
ครับหนักเท่าไหร่ถ้าเป็นเม็ด
ศูนย์จุด ตอบอะไรเนี่ย
ศูนย์ ตอบอะไรกัน
ยังไม่ตอบศูนย์จุดสองกรัม
อ้าว
ศูนย์จุดสองกรัมครับอาจารย์
อ่า โอเคงั้นเพราะฉะนั้นสรุปว่าถ้าเป็นยาหอมทั้งหมดให้ ศูนย์จุดสอง ทั้งหมด นะครับ
ค่ายาหอมทั้งหมดใช่ไหม
ครับยาหอมทั้งหมดถ้าทำเป็นเม็ดนะครับเป็น ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดซึ่งจะมีอยู่สี่ตำรับ เทพพิจิตรทิพย์สดแล้วก็นาวะโกฏแล้วก็ ยาหอมอินทจักร นะถ้าขึ้นด้วยยาหอมให้ ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดไม่ต้องไปจำตัวอื่นนะครับ
เป็นเป็นเม็ดนะ
เป็นเม็ดถ้าทำเป็นเม็ดนี่คือศูนย์จุดสอง
จุดสอง
ทั้งหมด
กรัม
ที่ ที่ตำรับ
ครับมีสี่ตำรับครับก็คือ เทพพิจิตร ทิพโอสถนาวโกฏแล้วก็อินทจักรนะครับอินทจักร นะ ศูนย์จุดสอง หมด นะไม่ต้องไปซีเรียสกันเพราะว่าอาจจะออกได้เหมือนกัน น้ำหนักมันเป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็พูดถึงยาหอมเทพพิจิตรมีสรรพคุณอะไรครับ แก้ลม บำครับแก้ลมบำรุงหัวใจแน่นอนก็อย่าลืมน้ำกระสายยาด้วยนะ
แก้ลมลมบำรุงหัวใจ
ถ้าลมบำรุงหัวใจเราก็ต้องใช้น้ำกระสายเกี่ยวกับอะไร นะลมที่นี้ก็น่าจะเป็นลมกอง
กองละเอียดฮะ
กองละเอียดแต่จริงๆแล้วยาเราเนี่ยอย่างยายาไทยเราเนี่ยอย่างยาหอมต่างๆเนี่ยสามารถยักกระสายได้ด้วย นะเราอยากจะไปแก้ลมกองหยาบก็ได้นะ นะจริงๆแล้วอ่ะ
อาจารย์สัญญาณขาดขาดหายหายค่ะ
อ่าสัญญาณขาดขาดหายเดี๋ยวต้องแจ้ง
สัญญาณของอาจารย์ขาดขาดหายหาย
อ๋อเดี๋ยวต้องแจ้งทีบอร์ดแบน <laughs> ได้ยินยัง ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วครับ
โอเคครับ
ขาดขาดหายหายอาจารย์
อ่าไม่เป็นไรอาจารย์อัดเทปไว้แล้วเดี๋ยวก็ ไปดูเทปอีกทีเนาะ วันนี้ขอไปเร็วนิดนึง
ก็ได้ได้เลยอาจารย์
ครับข้อสี่ขนาดรับประทานยาหอมเทพจิตนะฮะมันมันเม็ดเล็กน่าจะเป็นกี่เม็ดครับ
หนึ่งถึงสองเม็ด
โอ้น้อยไป
ไม่ตอบได้ไงหนึ่งถึงสองเม็ด
<laughs> อ่ายาหอมเทพจิตต้องใช้กับผู้ใหญ่ไหม
ห้าถึงเจ็ดเม็ดเหรอ
จ้าห้าถึงเจ็ดเม็ดนะครับใช้กับผู้ใหญ่ นะยาหอมไม่ค่อยได้ใช้กับเด็ก เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่ายาหอมเนี่ยสามารถจะจริงๆในในหนังสือเราไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็น มันบอกแก้ลมบำรุงหัวใจนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วยาหอมเนี่ยเราสามารถยักกระสายสามารถไปยักกระสายแก้โรคอื่นๆได้อีก อย่างยกตัวอย่างเช่นลมกองหยาบ นะเราจะยักกระสายโดยใช้พวก สมุนไพรหรือนักกระสายที่เป็นยาลดร้อนด้วยได้ไหม
ได้ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นยาหอมเนี่ยบางคนมียาหอมติดไปเนี่ยสามารถรักษาได้หลายโรคเลย ขึ้นอยู่กับหมอคนนั้นจะเก่งในการยักกระสายนั่นเอง นะแต่ในทางตำราแล้วเขาก็บอกว่าเออโอเคแก้ไปทางลม แล้วก็แก้ลมบำรุงหัวใจซึ่งมันเป็นลมกองละเอียดหรือลม
ครับ
สุขุมวาตะนะครับ จริงๆแล้วถ้าคุณอยากจะเอาหอมวิจิตรเนี่ยไปขับลม แก้ไอขับเสมหะก็ยังได้ด้วยซ้ำ นะครับแก้ร้อนแก้ไข้ร้อนในก็ยังได้เลย
ต้องมา ต้องไปคู่ประสานมาแวงใช่ไหม
ใช่คุณก็ต้องยักกระสายในทางเป็นจริงนะแต่ในทางเภสัชแล้วที่เขากำหนดไว้มันแค่กำหนด สรรพคุณแคบๆเอาไว้ นะครับ
ครับ
ต่อไปข้อสี่ขนาดรับประทานของยาหอมเทพอ่าข้อห้า
ข้อห้า ห้าแล้วฮะ
ยาหอมเทพโอสถนะฮะทิพโอสถไม่ใช่เทพโอสถนะโทษที
ทิป
ทิพ
นะคะแก้
อ่า ทิพทิพโอสถครับทิพโอสถ
ที่บริสุทธิ์
อ่า ทิพโอสถนี้ก็รสอะไรครับ
สุขุมฮะ
ครับยาหายาตำรับก็จะมีร้อนเย็นแล้วก็สุขุมนั้นยาหอมก็จะเป็นรสสุขุม นั้นการเป็นรสสุขุมนี่หมายความว่าอะไรครับเป็นรสกลางๆถูกไหม
ใช่ค่ะ
งั้นใครจะดึงไปซ้ายไปขวาได้ไหม ได้ไหม
ไม่ไป
ไม่ไป
เดินทางสายกลางอย่างเดียว
โอ้ไม่ไปเหรอ <laughs> โอเค แหม ไม่ไปเหรอต้องไปดิแหมเขาชวนมาแล้วก็ต้องไป นะก็คือสามารถ สามารถยักกระสายได้นั่นเองหรือดึงไปเป็นยาลดยาเย็นยาร้อนได้อีกครับ อันนี้คือข้อดีของยาลดสุขุมซึ่งสามารถจะเบี่ยงเบนไปอย่างอื่นได้ นะ อนาคตเนี่ยมียาหอมไปสักตำรับหนึ่งใครเป็นอะไรก็ฟักยาหอมอย่างเดียวเลย <laughs> นะครับแต่จริงๆแล้วยักษ์กระสายนั่นเองก็จะเป็นตัวแปรเปลี่ยนทำให้ ทำให้ยานั้นมีฤทธิ์ไปในทางที่เราต้องการ นะครับ ข้อหกยาสามัญประจำบ้านในข้อใดที่มีสรรพคุณขับลมบำรุงธาตุ
ยาสามัญวิส ยาสัมพยาใหญ่
วิสัมพยาใหญ่โทษทีเติมวิอีกตัวหนึ่ง
มี หอมที่ขจัด
เติมวิไปอีกตัวนะครับ ตกไป ไม่มี
สำ
อ่าไม่มีใครท้วงเลย
สำพิยาใหญ่
<laughs> วิสัมพยาใหญ่
มีสาม
นะครับพวกนี้เป็นยาลดกลุ่มลดร้อนถูกไหม ประสาทกะเพราก็ร้อนขับลม
ข้อสองเหรอคะจะ
ตอบข้อสองครับวิสัมพยาใหญ่กับ กับ ประสาทกะเพรานะครับ ถ้า ตรีหอมเนี่ยมันยาลดเย็นใช่ไหม ยาหอมก็สุขุมนะก็ อันนี้มันลมลมกองอะไร ขับลมเนี่ยก็เป็นลมกองหยาบซะส่วนใหญ่ใช่ลมกองหยาบนะครับ
ลมกองยา
ต่อไปข้อเจ็ด ยาหอมทิพย์โอสถชนิดผงเนี่ยจะกินอันนี้ช้อยมันมีเหลืออยู่สองข้อ นะให้เพิ่ม
ยาหอมที่โอสถ
อ่าให้เพิ่มช้อยที่สามกับสี่กันไปด้วย งั้น
สองส่วน
ครับ อันนี้ครึ่งครึ่งถึงหนึ่งช้อนกาแฟนะครับเพิ่มช้อยไป
อ้อ
เพราะช้อยมันเหลือหนึ่งซอในในในที่ส่งไปทีแรกช้อยมันเหลือแค่
หนึ่งสองใช่ไหม
หนึ่งถึงสองใช่ใช่ อันนี้
เพิ่มไม่ได้แล้วอาจารย์
เพิ่มได้ไหม
ข้อไหน
เท่าไหร่
ข้อไหนถูกฮะ
เพิ่มเพิ่มข้อสามไปครั้งละครึ่งถึงหนึ่งช้อนกาแฟ ละลายน้ำดอกไม้เทศหรือน้ำสุกถ้าไม่มีน้ำดอกไม้เทศก็ใช้น้ำดอกไม้หรือน้ำสุกก็ได้
ข้อไหนถูกฮะ
นะครับ ข้อสามครับข้อสามเพิ่มข้อสามเข้าไป อันนี้พวกเราไม่มีมั้ง
ไม่มี
ครึ่ง ข้อสาม
ครับเพิ่มข้อสามกับข้อสี่เข้าไปครับข้อสามครั้งละครึ่งถึงหนึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็
ข้อสี่แล้วคะ
ข้อสี่ไม่มีข้อใดถูก นะครับก็เลยตอบข้อสาม
เพิ่มไม่เป็นละอาจารย์
พิมพ์พิมพ์
โอ้โห
พิมพ์พิมพ์พิมพ์
งานงอกเลยครับเนี่ย พิมพ์ไงอาจารย์ขยับมันไม่ได้เนี่ย
นะ
จะขยับไม่ได้ค่ะพี่ตู่
ฮะ
ตู่เอาเมาส์มาคลิก
เออ enter
เมาส์ตรงไหน
เอาเอาเมาส์มาคลิกตรงตรงท้ายท้ายของข้อสอง enter ลงมา
เออ
อ่ะ
สอง
enter ยัง
enter อ่ะ
ท้ายข้อสองตรงละลายน้ำสุกอ่ะแล้วพี่
อ่า enter แล้ว
enter
พิมพ์
อ่ะแล้วก็พิมพ์ข้อพิมพ์เลขสามโดยการที่ไปกดเปลี่ยนภาษาก่อน
อืมอืมนี่
ฉันไม่รู้คอมพี่
นี่ต้องให้เด็กสอนนี่
ไม่ก็ถ้าถ้าเกิด
<laughs>
มีตัวเลขใช่ไหมถูกก็
ต้องให้เด็กสอน
อาจารย์ครั้งละครั้งละเท่าไหร่นะครับข้อสาม
ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาช้อนกาแฟครับ
ครึ่ง
ครึ่งถึงหนึ่ง
เดี๋ยวนะสาม
ถึงหนึ่ง
ครึ่งถึงหนึ่ง
ข้อสี่แล้วก็อาจารย์ครับ
ข้อสี่ไม่มีข้อใดถูกครับ ข้อสี่ไม่มีข้อใดถูกครับ
ครับผม
ครับตอบข้อสามนะครับก็ต่อไปข้อแปด โกฏทั้งเก้าที่ประกอบในยาหอม อ่าอันนี้เทพอีกแล้วมันต้องทิปเด้ ทิพโอสถหนักสิ่งละกี่ส่วนอันนี้ก็คงจะจำยากหน่อยเวลาไปจำในยาหอมก็จำพวกโกฏทั้งเก้า เกสรทั้งเก้าไว้นะครับ จำตัวหลักๆไว้ให้ไปดู นะตัวไหนมากสุดน้อยสุดนะครับวิธีการดูยาหอม วิธีกิน นะครับคงไม่ต้องจำทั้งหมด งั้นกฎทั้งเก้าในยาหอมทิพโอสถก็คืออย่างละสองส่วนตอบข้อสองนะครับ ต่อไปข้อเก้าข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับยามหานิลแท่งทอง ข้อไหนไม่ถูกครับ ข้อไหนที่ไม่ไม่ไม่ประกอบอยู่ในมหานิลแท่งทอง
เดี๋ยวอาจารย์
ครับ
ข้อแปดข้อแปดที่สองส่วนใช่ไหม
สองส่วนสองส่วน
โอ้โหถูกต้อง
ถูกต้มอืม
ถั่วต้ม
<laughs> ถั่วต้ม <laughs> ถั่วต้ม
<laughs>
<laughs> อ่าถั่วต้มหน่อยอ่ะเร็ว
ข้อเก้า
ข้อเก้า
ตอบว่า
ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับยามหานิลแท่งทองเออ
ประกอบด้วย หอมเบี้ยจันทร์พวก สามเบี้ย
อืม
ข้อสาม
ไม่ถูกต้องเด้อ
ข้อใด
ไม่
ข้อสี่ครับ
ข้อสี่เพราะอะไรครับ มีจันเทศจันแดงด้วยเหรอ
จันเทศจันแดงลูกประคำดีควาย ยามหาเทมหานินแท่งทอง
อืม มหานิลแท่งทองมี
สัตว์
ประกอบด้วย
อืม
จันเทศ แผ่นจันแดง
อืม
ดีควาย
ครับ
ไม่ได้ถูก
เขาถามว่าข้อใดถูกต้องนะไม่ถูกต้องนะ
ไม่ถูกต้องนะ
ดูคำถามนะจ๊ะ
ครับผม
ไม่ถูกต้อง
เบี้ยจันทร์คั่ว
ไม่ถูกต้องไม่ใช่ว่าถามว่าถูกต้อง
เออเนาะ
ถูกไหมระวังข้อตอบคำถามด้วย
ข้อหนึ่งไว้จ้ะ
ต้องเบียดจำว่า
หมอนค้าควายกอกสุมศักมีแน่นอน จันทศมีแน่นอนจันเทศจันแดงถูกไหม แล้วก็ใบอะไร
ครับ
ค้าควายกับ
ใบอะไรที่อาจารย์สอนไว้
ใบพิมพ์เสน
เออ ใบอะไร
ใบยะนาง
ใบนางเสนใช่ไหม
ใบนางเสนเออ
เออสองสองใบก็คือนางเสนแต่นี่มันพิมพ์ อันนี้มันพิมพ์พ้าเผาซึ่งมันเป็นยาอยู่ในไหนล่ะครับ ใบพิมพ์พ้าเผาอยู่ในไหน มหานิน
อันนี้
เอออยู่ในกวาด
แสงหมึก
เออ <laughs> ระวังนะครับ
ข้อไหนแล้ว
ตอบข้อสองไม่ถูกต้องข้อเก้า
ไหนแล้ว
ใบนางใบอะไรนะอาจารย์
ใบนางเสนประกอบไปด้วยนางเสนถูกไหมเอออย่าอย่าพิมพ์พระเผาถ้าพิมพ์พระเผานี่อยู่ใน
ใบนางเสน
กวาด
เสน
กวาดแสงหมึกนางเสนก็คือย่านางกับพิมเสน นะครับจะโดนหลอกตรงนี้นะครับ ระวังเรื่องใบ
อาจารย์คะ
จ้า
อาจารย์คะ
จ้า ว่าไง
อาจารย์
ว่าไง
เจ็ดตอบสามใช่ไหม
ข้อเจ็ดเหรอเจ็บ
ข้อเจ็ดตอบสาม
ใช่ใช่เจ็ดตอบสาม
ข้อแปดละคะ
แปดตอบสอง
สอง
เก้าละคะ
เก้าสอง ชัด
ห้าเก้าข้อสอง
จ้าจ้า
สิบ
โอเค
สิบสิบ
กำลังให้จำว่านะครับข้อเก้าเนี่ยส่วนใหญ่เห็นไหมเราผิดเพราะว่าเราจำส่วนประกอบของใบไม้ไม่ถูก ถ้าสูตรของ มหานินแท่งทองเนี่ยจะประกอบไปด้วยใบนางเสนให้จำมีสองใบเท่านั้น ก็คือใบยะนางกับ พิมเสนถูกไหม
พญานาง
ค่ะ
ให้จำว่านางเสนนะครับนำนำนางเสนแต่ถ้าเป็นกวาดแสงหมึกก็คือพิมพระ เพลา ถูกไหม พิมพระเพลาแต่ทีนี้เขาถามว่ามหานินทั้งทองข้อใดไม่ถูกต้องก็เลยข้อสอง
ฟ้าเผา
เพราะพิมพระเพลามันเป็นยาที่ประกอบอยู่ในกวาด
เป็นเป็น
กวาด
เป็นกว่าแสงหมึก
ถูกต้องนะครับต้องรู้ด้วยผิดอย่างไร ระวังคำถามไม่หรือ ฮะ ต่อไปครับข้อสิบมหานินทั้งทองปิดทองคำเป
อาจารย์ของอาจารย์ไม่มี
มีอะไรจ๊ะ
เสริมฤทธิ์ยา
ค่อน อะไร เสียงขาดขาดหายหายสำลักน้ำเหรอเฟิร์น <laughs> เป็นปลาสำ
ใครอะคะใครสั่งมาไหม
หนูแหละหนูแหละเป็นปลาสำลักน้ำตาแมวเออแมวสำลักน้ำเว้ย <laughs> แมวสำลักน้ำ
เฮ้ย
อ่ะข้อสิบต่อยัง
มัน
ถามว่า ยามหานินแท่งทองที่ปิดทองคำเปลวไว้อะ ทองคำเปลวมีประโยชน์อย่างไร
เสริมฤทธิ์ยาหลัก
ทำไมครับเสริมฤทธิ์ยาหลักถูกต้องเพราะทองคำมีสรรพคุณอะไรครับ
ยาก บำรุงเนื้อหนังให้
บำรุง
เนื้อหนังให้
เนื้อหนัง
ให้
ให้ให้ให้ชุ่มชื่นให้
ให้
ให้เย็น
งาม
อ่าให้เย็นนะครับถอนพิษ
ถ้าถ้า
เออ
นะครับเพราะว่า ยาลดไข้ต้องเป็นยาลดเย็นถูกไหม นะทองทองคำนี้ก็มีฤทธิ์ในการ ทำให้เนื้อเย็นนะครับทำให้เนื้อเย็นหรือลดความร้อนนั่นเอง งั้นวันหลังถ้าเป็นไข้ก็กินทอง
แล้วจะทำให้เลือดเย็นได้ไหมคะ
ได้เลือดเย็น เพราะฉะนั้นวันไหนเป็นไข้ก็กินทองคำไปสักเคี้ยวทองคำ <laughs> นะเฟิร์น เคี้ยวทองคำไปสักหน่อยจะได้หายไข้ <laughs> หายไข้แต่
ของไม่แช่ ที่ของไม่แช่น้ำกิน
เออของแช่น้ำกินถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวมันจะ มันจะเอาสร้อยอ่ะมากลืนเลย
เออเออแช่น้ำเลยนะกินเลยนะเออ
กลืน สร้อยเลย
เออ
ใช่
ข้อสิบเอ็ด
ใช่ข้อสิบเอ็ดยามหานินทั้งทองมีสรรพคุณอย่างไรครับ
แก้ไข้อิสุกอิสัย
ครับแก้ไข้หัดอีกสุกีใส ถูกต้มอ่าถูกต้องไม่ถูกต้มถูกต้องถูกต้อง นะแก้ไข้ นะครับ น้ำกระสายยาก็ดูด้วยเนาะ ข้อสิบสองขนาดรับประทานมหานิน
ครับล่ามให้เลย
มหานินนี่ก็เป็นยาแก้ไข้ที่ใช้สำหรับผู้ใหญ่และเด็กได้นะครับ
ครับ
เด็กก็ใช้ได้เด็กก็ แต่ผู้ใหญ่นี่ก็ถามผู้ใหญ่ อ่า อ่าในอ่าในถูกต้องหรือเด็กกับผู้ใหญ่ นั้นผู้ใหญ่ก็ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับถ้าเป็น
ครับสามสี่เมตร
ครับ
ข้อสามเนาะ
ครับต่อไปข้อสิบสามยาเขียวหอม ข้อใดเป็นตัวยาประกอบที่อยู่ในยาเขียวหอมที่ถูกต้อง ยาเขียวหอม
ว่านกลีบแรด
อืม
ว่านร่อนทองมหาสดำ
อืมกีบแรดลอดทองมหาสดำถูกไหม
เขียวหอม
อยากถูกต้องเหรอคะ
ถูกต้อง
เอ่ออยากจะ
ข้อหนึ่งผิดเพราะอะไรอ่าอ่าอย่างเงี้ยเรา
ไป
ข้อหนึ่ง
อาจจะ
ข้อหนึ่งผิดเพราะอะไรใช่ไหม
พิมพ์เสน ใช่
ข้อหนึ่งผิดเพราะอะไรเพราะว่า สันเสนโฉม โฉมใบ ใบยะนางไม่มี
อ่ามันต้องเป็น
ยาไอยา
มันต้องมียาใบอะไร ห้าใบ
มีหมาก มีหมากใบ
หมากผู้หมากเมียถูกต้อง
มีห้าใบไม่ใช่เหรอ
ใบพิมพ์ ปิ๊บ
เสน
ใบพิมพ์เสนใบผักกระโสมใบสันพ้า
สันพ้า
สันพ้าหอมใช่ไหม
สันพ้าหอมหมากใบ
อ่าหมากใบไดยะนางไม่มีนะอันนี้ข้องั้นข้อที่ถูกต้องคือว่านกีบแรดร่อนทองและก็
ก็มหาสดำ
อ่า
มหาสดำ ถูกต้องครับผม
จ้ะ
ถูกไหมนะเฟิร์น อ่ะผมนะคุณตา
อืม
เออเออ
นะคะ
สอง อ่ะไปเลยอาจารย์
อ่าต่อต่อต่อ
ดูข้าวแล้ว
ข้อสิบสี่อยู่ก็ <laughs> สามทุ่มกว่าแล้ว
โอ้
ข้อสิบสี่ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับยาเขียว
ข้อสามแก้พิษหัดอิสุกอิสัยละลายน้ำ รากผักชีต้มรับประทานและ
ชโลมอ่าถูกต้องงั้นยาไหนที่ชโลมได้ก็เป็นยาเขียวนะ
โล
ยาเขียวนะเว้ยเออยาเขียวข้อสิบห้า ข้อใดจัดกลุ่มยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณไม่ถูกต้อง
ข้อห้าข้อสี่
ข้อสี่
ว่า
อืมอืม
ขับน้ำข้าวปลา
อืม
ภาษาไทยเนี่ย
อืม
ไฟ ภาษาไฟไฟห้ากองกับไฟบริการเนี่ยขับน้ำข้าวปลา
อืม ได้หมดเอ้ยข้อสี่ได้หมด
ภาษาภาษา
ภาษาไทยก็ขับน้ำเข้าป่าได้
ภาษาไทยขับประจำเดือนไม่ใช่อาจารย์
ได้ขับน้ำเข้าป่าด้วย
แถวนั้นมา
<laughs> ขับน้ำเข้าป่าด้วยชักมดลูกด้วยเอ้ย
ภาษาไทย ขับฤดูฤดูแก้ฤดูไม่ ปกติเนี่ยในหนังสือตอบเลยชัดเจน
เข้าใจแต่สามารถขับน้ำคาวปลาได้ด้วยครับ
โอเคครับ
เออเออ
ข้อสิบห้าตอบข้ออะไรคะข้อหนึ่งป่ะคะ
ตัว
ยอม
ยอมยอม
ยอมยอม
แก้ไข้ตีหอมเขียวหอมประสบใหญ่ โอ้ตอบข้อสามเพราะอะไรไหม เพราะว่ายาหอมอินทจักรไปจัดอยู่ในกลุ่มไหน ขับลมบำรุงธาตุ กลุ่มยาหอมมีอยู่สามตัวเทพพิจิตรทิพโอสถและก็ นาวะ โกฏ แต่ยาหอมอินทจักรเนี่ยเขาไปจัดอยู่ในกลุ่มอะไรครับ ขับลมบำรุง ธาตุจำไว้นะ
พลาดนะฮะ
อืมเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ใช่กลุ่มนี้
ขับลมใช่ไหม
ใช่ขับลมบำรุงธาตุ ที่อาจารย์บอกให้แบ่งกลุ่มไว้อะ ข้อสามข้อสาม ข้อสิบหกข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ เห็นไหมภาษาทั้งหมด จำ
ภาษาทั้งหมด
อ่าพวกภาษาทั้งต่างเนี่ย อันนั้น
เนี่ยอาจารย์
ข้อไหนผิดเอ้ยข้อไหนถูก
จริงๆจริงๆจริงๆเนี่ยผมอ่ะ
อืม
ผมว่าผมตอบข้อสามมันแหละแต่คราวนี้
อ่าฮะ
คำ ภาษาอาจารย์ผมตอบข้อสาม
ข้อสามอ่ะ
ตอบข้อสี่
ข้อสี่ข้อสี่
ภาษาอย่าเออใช่
ขายการภู
เอ้ยเวรเลย
ตลาดภูขายมีตตลาดภูร้อยสามสิบเอ็ดล้าน
อ่า
นะนี่มันร้อยสามสิบผิด นะ
อ่า
การภูต้องร้อยสามสิบเอ็ดส่วน
กันแดง
ได้
จันแดงกี่ส่วนครับจันแดงสามสองถูกต้อง
สอง สอง
มะแว้งใช้ลูกมะแว้งเท่าไหร่ แปดแปด
แปด
ว่าแปดแปดฮะ
แปดแปดสองสิบ
แปด
แปดใช่ปะ
สิบหก
แปดสองสิบหกใช้สิบหกส่วนถูกป่ะ
ครับ
เออโอเคเพราะฉะนั้นเปราะหอมยี่สิบส่วนถูกต้องนะครับ
ต้องฮะ
อืมระวังนะครับพวกปัสสะทั้งหลายให้ไปดูด้วย พระเอกอาจารย์บอกแล้วตัวพระเอกตัวที่มากที่สุดเท่าไหร่ นะครับต้องต้องต้องอย่าพลาดเห็นไหม ข้อสิบเจ็ดข้อใดกล่าวถูกต้อง